นี่ครับสวัสดีครับผม วันนี้พบช็อตเด็ดเลยนะครับผม อยู่กับช่อง อยู่กับช่องตามอดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้เราจะมามาชมนะรถ รถไถครับ เสี่ยหม่ำ เสี่ยหม่ำครับเสี่ยหม่ำติดลมครับ นะเลยลอง นี่ครับ ช็อตเด็ดจริงครับงานนี้ครับ
เห็นไหมแล้วก็ YouTube ถ่ายเนาะโมนไปโอ้โหขับรถได้ยังไง
โอ้
ขนาดนี้มันก็หนักเลย
ที่เด็ดเลยครับนี่สุดยอดเลยครับ อยู่กับช่องก็ ตามอดั้มซิ่งครับวันนี้ ไปชมคลิปกันต่อ โอ้ เด็ดมากเลยครับดูจม โอ้ พอดีวิ่งนะมานาพอดีครับเสี่ยหม่ำเลยโทร ให้มารีวิวให้สักหน่อยครับ ช็อตเด็ดมากเลยครับ โคบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดมาช่วยแต่ติดลมครับ ติดลม ตัว โอ้ จมข้างจม โอ้ยังโหดเลยครับน้อง คลิปนี้ก็อยู่ที่ เขต บ้านไม่ถาวรครับ โอ้ท่านผู้ชมเยอะ งานเข้าเลยพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงครับ สิบโมงสิบสี่ นี่คัน เสี่ยหม่ำครับเสี่ยหม่ำลั่นทุ่งครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด โอ้โอ้ ยอดเลยโอ้ โอ้เจ้า โอ้โอ้ สุดยอดแน่นอนอ่ะรถแรงอ่ะ แน่นอนมากโอ้ นี่ครับแรงจัดแรง แรงจัดแรงจริงครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดรุ่นเดียวกัน ปะทะกันครับ โอ้ สายลั่นเลยครับนี่ นะกนะสลิง
แต่กอดเถอะ
ฮะ คือมันเกาะ
แกนอกจน
บ่ เออคือมึง เกาะบื้นหมอ
พอดีเป็นนาปั่นครับ ไม่ต้องไถนะครับพอดีไถไปแล้วครับ เลยปั่น ตรงนี้ยังมี มีน้ำพอดีครับ ลงยุบเลยครับลง เป็นร่องครับนี่ ตรงกลาง ตรงนี้น่าจะ มีน้ำขังอยู่ด้านล่างครับ ปั่นมาก็ จมมิดนะครับ โอ้ อย่างโหด ช่วงนี้มีมีแต่ ช็อตเด็ดแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวทำการเอา เจ้า โคบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาดึงนะครับ นี่ทำการเอาสลิงครับ สลิงเกาะด้านบน เดี๋ยวรอชมแล้วจะขึ้นได้ไหมครับผม โอ้สุดยอด ช่วงนี้มีแต่ ช็อตเด็ดครับรถไถ สัมภาษณ์เสียก่อนขับยังไงถึงติดนี่ เสีย ขับยังไงถึงติด
อ๋อตกหลุมครับ
โอ้ตกหลุมมันมีหลุมบ่
ครับ ไอ้วัวนอนนะ
โอ้ ต้องวัวนอนวัวควายนอนครับ ตกหลุม เลยจมเลยครับ ติดตามชมนะครับผม โอ้ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี หม่ำลั่นทุ่งครับรถติดลม เด็ด เจ้าเจ้า เอฟ ซี นี่รอชมนะครับผม จะขึ้นได้ไหมครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวระดับระดับ ระดับระดับดับ ไม่ไหวไม่ไหว สลับข้างครับสลับข้าง ต้องเวียงไปทางนู้น อยู่ฝั่งนู้น งานนี้ไถ ไถคันเดียววันนี้มาช่วย อีกคันหนึ่งมาช่วยครับ สลับอยู่ทางนี้นี่ โอ้ สายแรงครับสายแรง หนูจัดพี่น้องดูดูปลายท่อครับ เสียงสนั่นลั่นทุ่งครับ โอ้ จมมิดเลยครับดูช่วงล่างครับโอ้ โอ้ล้อหายเลยครับ เสียล้อหายแล้วครับ ล้อด้านหน้าหาย น่าจะเหลือประมาณอีก สองห้องครับใกล้จะเสร็จแล้ว พอดีมาติดก่อน ชมกันยาวๆครับ จะขึ้นได้ไหมครับ โอ้ โอ้งานนี้ ไม่ไหวเลยงานนี้ ต้องถอดอันนี้ไหมถอดพานหนึ่งร้อยนี้ ถอดกันในร้อยนี้
ตอกถือพื้นนะ
ถอด ต่อ
ไก่จั่วเลยหลับง่ายฮะ กันแน่ผิด
เดี๋ยวกันซอยดีเลยเด้หมูหมู ตายเดี๋ยวอยู่ไม่เลยนะเดี๋ยวถ้ากระโดดนี่
อีกคำนี้หนึ่งเด้นี่
เออ
ติดอันนี้เลย
นี่นี่ก็ติดเลย ได้ที่
มันติดตัวปั่นเลยครับ
เลย
ล้อหายแล้วโอ้
ราโอ้
จมจนล้อหายแล้ว เออกันเนาะกะโหลทับ โอ้ รอยควายเล่นนะครับ ขับมานี่ ลึกขนาดเลยครับ ล้อหน้าหายข้างหนึ่งนะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้ สุดจัดประหลัดบอกนะครับโอ้ ต้องเอาไม้รอง รองด้านล่างครับ จมโหดมากเลยครับ ช่วยกันครับช่วยกัน โอ้ จะทำยังไงครับ หรือว่าจะดึงถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลัง ขอบคุณครับ เสี่ยหม่ำ ลั่นทุ่งนะครับ ได้ติดต่อมาให้รีวิวให้หน่อยครับ ช็อตเด็ดครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ ดึงเอาสลิง จับด้านหลังครับ เราดึงถอยหลังครับไป เดินหน้าไม่ได้ครับเพราะว่า จมลึกมากครับ ทำการคล้องสลิงอยู่ด้านล่างครับ โตไกกูกระทับไหม โอ้ จมมิดพี่น้องจม โอ้ แรงทั้งสองคันนะครับสุดยอดมาก ต้องถอดไอตัว เพลา ตัวใด ได้ปั่นมันออก โอ้ตัวโครงอยู่ด้านล่าง นั่นเป็นในจอบ จอบเตรียมหน่อย
อาถึงนี่ถึงกับเจ้าวะ
เข้ายากครับทางแคบ ทางคลองสลิงครับอยู่ ด้านล่างครับ หมดแล้วหมดแล้ว ไม่โดนหรอก นี่ครับ คลองเรียบร้อยครับ จะทำการถอยนะครับดึงถอยหลังครับ เบาเบา อย่าเอาแล้วอย่าเอาเบา เอานะครับโอ้ เบา เดี๋ยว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  เอาครับ จะขึ้นได้ไหมครับโอ้ จมจมจม อันนี้จม ยังขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ สอดเด็ดจริงครับนี่ เด็ดสุดๆแล้วครับ เป็นโคลนเละตุ้มเป๊ะเลยครับ รอติดตามชมนะครับผม มีแดดไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ เอา กระชากต้องกระชากนะครับ กระชากเอา ไม่มีจังหวะครับ ดินอ่อน มันยุบเดี๋ยว เดี๋ยวจะจมเอาอีกครับ เอานะครับจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวครับ จมหลังแล้วพี่น้อง การทำงานนะครับ ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะครับ นี่ครับ สู้ๆครับผม เสี่ยหม่ำลั่นทุ่งนะครับแต่ว่าเฟซบุ๊ก มัมมี่ครับ โอ้ ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว พ่อพ่อพ่อไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้ครับรถเอียง ไม่ไหวครับ ทำยังไงครับเสี่ย จะแก้ปัญหายังไงครับ เราต้องเอารถ เกี่ยวข้าวมาช่วย จมโหดขนาดนี้ครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับนี่ โอ้ พอพอพอ ติดหลังครับ